ลองนึกภาพตามกันนะครับ ไอ้เหล็กก้อนยักษ์สีฟ้า หนักแบบหนักเท่ารถบรรทุก 10 ล้อหลาย ๆ คันรวมกันเลย มันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรที่ใช้สร้างทางรถไฟความเร็วสูง แล้วจู่ๆมันก็หักกลางอากาศ ร่วงลงมาทั้งอย่างนั้นเลย ลงมาทับกลางขบวนรถไฟโดยสารที่กำลังวิ่งผ่านข้างล่างพอดี โอ้โห มันเป็นภาพที่เหมือนหลุดมาจากหนังเลยนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจริง
เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจมากจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ เรามีข้อมูลจากหลายด้านมาก ทั้งจากคนที่เห็นเหตุการณ์กับตาคำให้การของคนขับเครนกับตำรวจ และก็มีคลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานสำคัญด้วย เราจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้ดู เพื่อจะตอบคำถามใหญ่ข้อเดียวเลยคือ โศกนาฏกรรมครั้งนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นความผิดพลาดของคนคนเดียว เครื่องจักรมันชำรุด หรือว่ามันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่
เป็นปัญหาเชิงระบบหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นปัญหาทั้งระบบที่เราอาจจะมองไม่เห็น
ซึ่งนั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะอุบัติเหตุระดับนี้มันไม่ค่อยมีสาเหตุแค่ข้อเดียว มันมักจะเป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันมาหลายตัว จนมาถึงตัวสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมา
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวโดมิโนตัวแรกกันเลยดีกว่า ภาพวินาทีที่มันเกิดขึ้น จากคำบอกเล่าของคุณอ้อนะครับ ที่บ้านอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุมากๆ ตอนนั้นประมาณ9โมงเช้า เธอบอกว่าได้ยินเสียงดังลั่น แบบ ตึง จนพื้นห้องสั่นไปหมดเลย
โอ้โห
ตอนแรกก็นึกว่าของตกธรรมดา แต่พอเปิดประตูออกไปดูเท่านั้นแหละครับ ภาพที่เห็นคือ โครงเหล็กสีฟ้าอันนั้นแหละ มันพาดอยู่กลางขบวนรถไฟเลย แล้วก็มีควันคลุ้ง ฝุ่นตลบไปหมด ผู้คนก็วิ่งหนีตายกันออกมาจากโบกี้รถไฟ
คือถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนึงนะคะไอ้โครงสร้างสีฟ้าที่มันร่วงลงมาเนี่ยในทางเทคนิคเขาจะเรียกว่าฐานรองรับโครงเหล็กเลื่อนค่ะ
ฐานรองรับโครงเหล็กเลื่อน
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ มันก็เหมือนเป็นสะพานชั่วคราวที่เอาไว้วางโครงสร้างอีกชิ้นที่เป็นสีส้ม ซึ่งเจ้าตัวสีส้มนี่แหละค่ะ คือแขนกลที่ทำหน้าที่ยกแผ่นปูนซีเมนต์หนักๆ ไปวางเรียงต่อกันเป็นทางรถไฟ
อืม เข้าใจแล้วครับ
ดังนั้นไอ้โครงสีฟ้าที่พังลงมา มันคือแกนหลักเลยค่ะ คือกระดูกสันหลังของเครื่องจักรตัวนี้เลย การที่มันหักลงมาได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องน็อตหลุดหรือสลักหักนะคะ แต่นี่คือความล้มเหลวทางโครงสร้างที่รุนแรงมาก เหมือนเสาบ้านหลักหักโค่นลงมาทั้งต้นเลยค่ะ
พอพูดว่ามันคือกระดูกสันหลังที่หักลงมาเนี่ยคำถามแรกที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ มันหักลงมาได้ยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนขึ้นมาทันที เพราะเรามีคำให้การอยู่2ชุด
ที่เล่าเรื่องต่างกันไปเลย
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เรามาดูคำให้การชุดแรกกันก่อน เป็นคำให้การอย่างเป็นทางการของคุณสำเนียง ซึ่งเป็นคนขับเครน ให้ไว้กับตำรวจ เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินเสียงดังผิดปกติมาจากตัวเครน
อืม
ด้วยความผิดสังเกตเขาเลยหยุดการทำงานทุกอย่าง แล้วก็ลงมาจากห้องควบคุม เพื่อจะเดินไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ปรากฏว่าพอเขาลงมาได้แป๊บเดียว ตัวเครนมันก็เกิดไหลเอง
ไหลเองเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วไอ้โครงสร้างสีฟ้าที่ว่านั่นก็หักแล้วก็ร่วงลงไปเลย ประเด็นสำคัญของเรื่องเล่าเวอร์ชันนี้คือ เขาไม่ได้บังคับเครื่องจักรอยู่ตอนที่มันถล่ม และเขาพยายามจะบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ตัวเครื่องจักรเอง
ซึ่งถ้าเราฟังแบบนี้มันก็ชี้เป้าไปที่ความขัดข้องของอุปกรณ์เต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เช่น ระบบเบรกอาจจะล้มเหลว ตัวล็อกนิรภัยไม่ทำงาน หรืออาจจะมีรอยร้าวภายในโครงสร้างเหล็กที่สะสมมานานแล้วจนถึงจุดแตกหักพอดี แต่ว่าในทางวิศวกรรมนะคะ การที่โครงสร้างหนัก 30 ตันที่หยุดนิ่งอยู่แล้ว จะเกิดการไหลแล้วก็หักด้วยตัวเองเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากนะคะ
หมายความว่าเรื่องเล่าเวอร์ชันนี้มันฟังดู
มันต้องมีแรงมหาศาลมากระทำกับมันค่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
คือมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลในทางเทคนิคเท่าไหร่หรอกครับ
ดิฉันคงไม่พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกว่ามันมีคำถามตัวใหญ่ ๆ ตามมาเยอะมาก การจะพิสูจน์ว่าระบบเบรกล้มเหลว หรือมีรอยร้าวซ่อนอยู่เนี่ย มันต้องใช้การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก แต่ถ้าเรามองในมุมของความน่าจะเป็นพื้นฐานแล้ว การที่มีแรงภายนอกมากระทำมันเป็นคำอธิบายที่ตรงไปตรงมามากกว่าค่ะ
และนั่นก็พาเราไปสู่เรื่องเล่าเวอร์ชั่นที่ 2 พอดีเลยครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ขัดกับเวอร์ชันแรกอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้มาจากสามีของคุณอ้อ ซึ่งเป็นคนขับเครนเหมือนกัน
อ๋อ คนในวงการเดียวกัน
ใช่ครับ เขาเล่าว่าได้คุยกับคุณสำเนียงในที่เกิดเหตุหลังเรื่องสงบลงแล้ว คุณสำเนียงเล่าให้เพื่อนร่วมอาชีพฟังในตอนนั้นว่า สาเหตุที่แท้จริงคือ ตอนที่เขากำลังบังคับเครนให้สไลด์ไปข้างหน้า
คือกำลังทำงานอยู่
กำลังทำงานอยู่เลยครับ เพื่อจะวางแผ่นปูนแผ่นต่อไป ปรากฏว่าตัวสไลด์มันไปสะดุดเข้ากับรางเชื่อมอย่างแรง
នេះ I11
เห็นไหมคะ นี่คือแรงกระทำจากภายนอกที่เราพูดถึงเมื่อกี้เลย
ครับ
การที่เครื่องจักรกำลังเคลื่อนที่แล้วไปกระแทกหรือสะดุดกับอะไรบางอย่างอย่างรุนแรงเนี่ย มันสามารถสร้างแรงบิดและแรงกระชากมหาศาลขึ้นมาในเสี้ยววินาทีได้เลย โดยเฉพาะกับโครงสร้างที่กำลังรับน้ำหนักมากๆอยู่ แรงนั้นมันอาจจะเกินกว่าที่เหล็กจะทนไหว จนเกิดการฉีกขาดและพังทลายลงมา
แปลว่าในทางกลศาสตร์แล้ว
ในทางกลศาสตร์แล้ว เรื่องเล่าเวอร์ชันที่ 2 นี้มีความเป็นไปได้สูงกว่ามากค่ะ
កន្លែងអាគា រនេះ កន្លែងនេះ
มันอธิบายเหตุการณ์ได้สมเหตุสมผลกว่า
แปลว่าตอนนี้เรามีเรื่องเล่า2เวอร์ชันที่น่าจะมาจากคนคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เวอร์ชันแรกคือคำให้การที่เป็นทางการกับตำรวจ ที่บอกว่าเครื่องจักรพังเอง ส่วนเวอร์ชันที่ 2 คือคำบอกเล่ากับเพื่อนในที่เกิดเหตุ ที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานทำไมคนคนหนึ่งถึงเล่าเรื่องสำคัญขนาดนี้ไม่เหมือนกันล่ะครับ
นี่คือประเด็นที่น่าวิเคราะห์มากค่ะ และมันก็เกิดขึ้นบ่อยในอุบัติเหตุร้ายแรงแบบนี้ เราต้องเข้าใจสภาพจิตใจของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อน 1 คืออาการช็อก สับสน อาจจะยังจำลำดับเหตุการณ์ได้ไม่แม่นยำ
ครับ
2 ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญกว่า คือเรื่องของความรับผิดชอบและผลที่จะตามมา การให้การอย่างเป็นทางการกับตำรวจมันมีผลทางกฎหมาย
อ๋อ
การยอมรับว่าอุบัติเหตุเกิดขณะที่เรากำลังทำงานอยู่ มันอาจจะนำไปสู่ข้อหาประมาทได้ง่ายกว่า การบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของเครื่องจักรที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา
เข้าใจเลยครับ
มันจึงมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดจากแรงกดดัน ทั้งจากตัวเอง จากบริษัท หรือจากสถานการณ์ที่บีบคั้นทำให้เรื่องเล่าเปลี่ยนไปเพื่อปกป้องตัวเอง
เข้าใจเลยครับ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะมาก แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะดูเหมือนว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้อาจจะมีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้ว
มีสัญญาณเตือนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ และหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้แค่วันเดียวก่อนเกิดเหตุ
โอ้โห
ผมได้ดูคลิปนี้แล้วครับ มันเป็นภาพที่น่ากังวลมาก คือมีขบวนรถไฟโดยสารวิ่งผ่านข้างล่างเขตก่อสร้างตามปกติเลย แล้วรถไฟก็เปิดหวูดส่งเสียงเตือนดังลั่นนี่นะครับ
อืม
แต่ภาพที่เราเห็นด้านบน คือเครนยักษ์ตัวนี้ยังคงทำงาน เคลื่อนที่ไปมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีการหยุดรอให้รถไฟผ่านไปก่อน
ไม่มีการหยุดเลย
ไม่มีการหยุดเลยครับ ซึ่งข้อมูลนี้มันตรงกับที่ประธานสหภาพแรงงานรถไฟบอกเลยว่า ปกติรถไฟก็วิ่งในทางของเขาถูกต้อง แต่ปัญหาคือการก่อสร้างที่อยู่เหนือหัวขึ้นไปต่างหาก
หลักฐานชิ้นนี้เปลี่ยนมุมมองของเรื่องราวทั้งหมดไปเลยนะคะ
เปลี่ยนไปเลยเหรอครับ
เปลี่ยนไปเลยค่ะ จากเดิมที่เราอาจจะมองว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดเฉพาะหน้าในวันนั้นวันเดียว ไม่ว่าจะเป็นเพราะคนหรือเครื่องจักรก็ตามที แต่คลิปนี้มันบอกเราว่า นี่อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นความเสี่ยงที่ถูกยอมรับให้เกิดขึ้นทุกวันต่างหาก
ความเสี่ยงที่ถูกยอมรับขยายความหน่อยได้ไหมครับ
หมายความว่ามันมีแนวปฏิบัติที่ไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติจนทุกคนชาชินค่ะ
อ๋อ
หลักการพื้นฐานที่สุดของการก่อสร้างเหนือเส้นทางสัญจรคือ เมื่อมีรถยนต์หรือรถไฟวิ่งผ่านทางล่าง การทำงานที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การยกของหนัก การเคลื่อนย้ายเครื่องจักร ควรจะต้องหยุดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย 100%
ครับ
แต่คลิปวิดีโอนี้มันฟ้องว่ากฎข้อนี้อาจจะไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง อาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการเร่งรัดงานก่อสร้างให้เสร็จทันเวลา
อืม
พอเราทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันปลอดภัย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเราแค่โชคดีมาตลอด
จนกระทั่งถึงวันที่โชคไม่เข้าข้าง
ใช่ค่ะ จนถึงวันที่โชคไม่เข้าข้างอีกต่อไป บริบทนี้ทำให้คำว่าอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง มันฟังดูไม่มีน้ำหนักไปเลยค่ะ
พอมาคิดว่าเรื่องนี้อาจจะป้องกันได้จริง ๆ มันยิ่งทำให้ผลลัพธ์ที่ตามมาน่าเศร้าขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันมหาศาลมากจริง ๆ ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 32 ราย
32 ราย
บาดเจ็บอีก 63 ราย และในจำนวนผู้บาดเจ็บก็มีเรื่องที่สะเทือนใจมากคือ มีเด็กผู้หญิงอายุแค่ขวบเดียวรวมอยู่ด้วย
โอ้โห
น้องมีอาการกระดูกหักหลายแห่ง ตั้งแต่ศีรษะลำตัวไปจนถึงขาเลยครับ ภาพการลำเลียงผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตออกจากที่เกิดเหตุ มันเป็นภาพที่ตอกย้ำถึงราคาที่ต้องจ่ายจากเหตุการณ์ครั้งนี้จริง
และแน่นอนว่าเมื่อมีความสูญเสียเกิดขึ้น ประเด็นเรื่องการเยียวยาก็ตามมาทันที ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องที่น่าถกเถียง
ๆ ครับ
ตอนแรกสุดเลยการรถไฟแห่งประเทศไทยเสนอตัวเลขค่าทำศพ 40,000 บาท บวกกับค่าสินไหมทดแทนอีก 40,000 บาท รวมเป็น 80,000 บาทต่อผู้เสียชีวิต 1 ราย
80,000 บาท
ซึ่งตัวเลขนี้ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าน้อยเกินไปมาก จนถึงขั้นที่นายกรัฐมนตรีต้องออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วย
ครับผม
ประเด็นนี้มันสะท้อนภาพการตอบสนองขององค์กรภาครัฐในภาวะวิกฤต และมันก็จุดคำถามสำคัญขึ้นมาในสังคมว่า ชีวิตของคนคนหนึ่งที่ต้องเสียไปจากโศกนาฏกรรมที่อาจป้องกันได้แบบนี้ ควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่
พอเราไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้มันเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะครับ จากแค่อุบัติเหตุเครนถล่มมันกลายเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อน มีคำให้การที่ขัดแย้งกัน มีหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่อาจจะสะสมมานาน
ค่ะ
และสุดท้ายคือความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ ตอนนี้การสืบสวนก็ยังต้องดำเนินต่อไป เพื่อหาข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุด
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะกำลังจับจ้องไปที่ตัวคนขับเครน กับซากเครื่องจักรที่พังทลาย ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่ถูกต้องของการสืบสวนเพื่อหาผู้รับผิดชอบโดยตรง
ครับ
แต่ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิด หลักฐานจากคลิปวิดีโอวันก่อนเกิดเหตุ มันชวนให้เราตั้งคำถามที่ใหญ่และน่ากลัวกว่านั้นมาก
คำถามที่ว่านั่นคืออะไรครับ
คำถามที่ว่า ความล้มเหลวที่แท้จริงในครั้งนี้ อาจจะไม่ใช่แค่ความผิดพลาดของเหล็กชิ้นหนึ่ง หรือการตัดสินใจพลาดของคนคนเดียวในเสี้ยววินาที
อืม
แต่มันอาจเป็นความล้มเหลวของสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมความปลอดภัยทั้งระบบเลยหรือเปล่า
วัฒนธรรมความปลอดภัย
ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ให้ความสำคัญกับความเร็ว และการประหยัดต้นทุนมากกว่าความปลอดภัยสูงสุด โศกนาฏกรรมแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเกิดขึ้นเข้าสักวันหนึ่ง
เป็นเรื่องที่น่าคิดมากครับ
นี่คือคำถามที่เราทุกคนควรจะเก็บไปขบคิด ในขณะที่เราเห็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่แบบนี้ผุดขึ้นเต็มไปหมดรอบตัวเราทุกวัน ว่าเรากำลังอยู่บนความเสี่ยงแบบเดียวกันนี้อยู่หรือเปล่าค่ะ